ชมมาอัปเดตนะคะอาการป่วยหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทของพี่ตูน บอดี้สแลมกันค่ะต้องบอกว่ากำลังใจนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะมีความเคลื่อนไหวในไอจีของพี่ตูนนะคะให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้กันค่ะคือตื่นมาแต่เช้าค่ะคุณผู้ชม้นะคะคุณตูน
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
บอดี้สแลมนะคะก็ลงรูปท้องฟ้ายามเช้าของวันนี้ค่ะวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองค่ะลงตอนหกโมงเช้าสี่สิบนาทีนะคะจากหน้าต่างที่แกนอนรักษาตัวอยู่นี่แหละค่ะโดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมายจริงๆค่ะสั้นๆเท่านี้แต่กำลังใจเพียบเลยค่ะขณะที่เมื่อวานนี้นะคะภรรยาสุดสวยค่ะคุณก้อยรัชวินและก็เพื่อนเนี่ยค่ะได้ลงภาพนะคะที่เธอไปทำบุญที่วัดเทวราชกุญชรค่ะโดยเขียนข้อความว่าอยู่โรงพยาบาลครบหนึ่งอาทิตย์พอดีขอแวบออกมาปล่อยปลานะคะขอพรเทพทันใจให้คุณสามีหายป่วยทันใจสุขภาพแข็งแรงไวๆนะแล้วก็แท็กไปถึงพี่ตูนนั่นเองค่ะ
จ้ะ อืม
ซึ่งก็มีภาพเธอกำลังปล่อยปลาจำนวนหลายถุงนะคะตามความเชื่อเราอะนะคะที่บอกว่าจะช่วยปลดปล่อยความทุกโศกโรคภัยเนี่ยลงไปตามกับแม่น้ำไปพร้อมกับปลาเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
แล้วต้องบอกว่ากำลังใจมีส่วนสำคัญจริงๆนะคะบันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์สอบถามอาการของพี่ตูนกับประชาสัมพันธ์ของค่ายจีนี่เรคคอร์ดนะคะต้นสังกัดพี่ตูนเนี่ยแหละค่ะได้ข้อมูลบอกว่านะคะตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ตูนได้รักษาตัวตามคำสั่งของคุณหมอทุกอย่างทุกประการเลยคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ยอด
กายภาพบำบัดทุกวันนะคะจนตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะโดยมีภรรยานะคะคุณก้อยรัชวินไปเฝ้าไข้อยู่ไม่ยอมห่างค่ะหลังจากนี้นะคะอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะมารอฟังผลจากคุณหมอนะคะ
ค่ะ อืม
หากทุกอย่างดีขึ้นลงตัวแล้วนะคะพี่ตูนก็ไม่ต้องไปผ่าตัดนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วปีห้น้าก็จะได้กลับมาทำงานร้องเพลงแล้วก็มาวิ่งนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่พี่ตูนรักนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของวงการบันเทิงวันนี้นะคะ
ค่ะ โอ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ต้องเป็นกำลังใจให้
อืม
ยังไงก็ยังคงส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนกับพี่ก้อยหายไวๆนะคะคุณผู้ชม
ใช่ หายไวๆค่ะ อืม